สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการนั่งคุย ครั้งนี้เราก็จะเอาเรื่องของคดี The Icon Group นะครับมาอธิบายทุกท่านเข้าใจกันนะครับเพราะว่าเริ่มมีหลายท่านนะครับที่ไปโฟกัสเรื่อง Hardware Wallet นะครับแล้วก็ มันจะเริ่ม เข้าใจผิดกันเป็นวงกว้างนะครับอันเนี้ย ผมจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ก็คือ คดี The Icon Group เนี่ยผมก็ได้ช่วยสืบ นะครับก็เลยมีความ เข้าใจลึกซึ้งนะครับ ส่วน รายละเอียดที่ ความเป็นมาว่าใครโดนอะไรยังไงเนี่ยนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าหลายท่านคงทราบแล้วนะครับจะมาเข้า เรื่องไทม์ไลน์นะครับว่า The Icon Group มันเป็นยังไงนะครับ The Icon Group เนี่ยนะครับขายตรงนะครับพวก เครื่องสำอางนะครับแต่ก็ไม่ได้ไป ขายเองขอเองอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เริ่มต้นผมก็ไม่รู้นะครับว่า เขาขายเองหรือเปล่าเนี่ยนะครับไปเคาะตามบ้านอย่างเงี้ยนะเหมือนมิทีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเขา หา ลูกค้าโดยการ หาคนที่จะมา เป็น เหมือนสตาฟเนี่ยนะครับเป็น คอย มาเป็นพ่อค้านะครับ พ่อค้าคนกลางเนี่ยนะครับมารับจากโรงงานไปขายให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันก็จะคล้ายๆกับบริษัทหนึ่งนะครับที่เหมือนกับเป็นเค้าโครงนะครับให้บริษัท The Icon เนี่ยนะครับก็คือบริษัทเนี้ย มันก็คล้ายๆ18มงกุฎนะครับ มีการ เล่นกับความรู้สึกความโลภของมนุษย์เนี่ยนะครับ ก็คือบริษัทนั้นนะครับ ขายสินค้าขายแอมเวย์พวกเครื่องกรองน้ำอะไรเงี้ยนะครับราคาแพงนะครับ แล้วก็ มี เหมือนกับนโยบายบริษัทเนี่ยนะครับว่าถ้าเกิดใครทำยอด ได้ ตาม กำหนดเนี่ยนะครับจะได้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นนะครับซึ่ง ก็มีหลายคนนะครับที่ อยากจะได้ตำแหน่งไงนะครับก็คือ อยากจะเป็นผู้จัดการสาขาอะไรใหญ่โตนะครับ ก็เลยยอมที่จะซื้อสินค้าเองนะครับก็คือไม่ได้ไปหาลูกค้าขายเป็น10 ล้านนะครับแต่ว่ายอม ขายบ้านขายอะไรนะครับเพื่อมา เอาตำแหน่งนี้มานะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนกับตำแหน่งธรรมดาอาจจะมีเก้าอี้ให้อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่ามันก็ต้องทำยอดขายอะไรอย่างนี้อีกนะครับ ก็คือ The Icon Group เนี่ยนะครับ ถามว่า เขามี ขั้นตอนนะครับก็คือเหมือนกับตอนแรกเชิญ หลายๆคนเนี่ยนะครับมาอยู่ในที่ประชุมฮอลของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็จัด อธิบายนะครับว่าเขาเนี่ยนะฮะร่ำรวยมายังไง แล้วก็ ผลิตภัณฑ์เขาดียังไงนะครับถ้าเกิดเอาสินค้าไปขายเนี่ยนะครับแล้วมันจะ รวยเหมือนเขานะครับ บางคนก็อาจจะเชื่อนะครับบางคน ก็ ซื้อสินค้าเยอะก็เพื่อต้องการตำแหน่งนะครับเพราะว่าใน The Icon Group มันก็จะมี ตั้งเป้าไว้นะครับสมมติว่า 1,000 ล้านเนี่ยนะครับจะได้เป็น Big Boss นะเราจะได้เป็นบอสคนหนึ่งนะครับ บางคนก็เอาดินะฮะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านเนี่ยนะครับเอาดิ พันล้านนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ ที่ เขา มีเรื่องเนี่ยนะครับไม่ใช่คนมีเป็นพันล้านไปฟ้องนะ เป็นลูกค้านะครับกลุ่มหนึ่งนะครับที่ ยังไม่ได้รับสินค้านะครับ แล้วไปฟ้อง นะครับว่าเฮ้ยเนี่ยมาหลอกลวงแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวไอคอนกรุ๊ปนะครับที่ผมสืบดูเนี่ยนะครับก็ยังมีการส่ง สินค้าอยู่นะครับ บางทีก็ส่งไปบางทีก็ไม่ครบแต่ที่ไม่ครบอ่ะเรายังไม่รู้ไงนะครับว่ามันไม่ครบจริงหรือเปล่านะครับ แล้วมันอาจจะผิดพลาดตอนขั้นตอนการ ขนส่งการจัดเรียงอะไรอย่างนี้ละก็ได้นะครับ แต่ว่า เขาอ่ะน่าจะโดนแน่ๆนะครับ ก็เรื่องหลบเลี่ยงภาษีนะครับโดนแน่นอนนะครับ ก็คือไอ้ที่ว่าเขาเสียตังค์ไปเยอะเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งใจที่จะ ซื้อตำแหน่งไงคุณจะเปิดน้อยๆก็ได้นะครับจริงไหมนะฮะ คุณจะฟังไม่ออกเลยเหรอเนี่ยว่าเฮ้ยเนี่ยมันไม่ได้ขายง่ายขนาดนั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยนะครับ ไปเอาพวกเด็กอนุบาลมาเนี่ยนะครับเด็กประถมเนี่ยนะครับหรือมัธยมเนี่ยนะฮะ แล้วมาทำอะไรแบบนี้เขาอาจจะผิดนะเหมือนกับล่อลวงเนี่ยนะครับแต่ไอคนที่เสียสตังค์ไปเนี่ยนะครับเขาก็ โตแล้วไม่ใช่เหรอนะครับทุกคนก็มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ใช่เหรอนะฮะก็คือเขาเลือกเองนะครับก็ไม่ได้บีบบังคับอ่ะคือจะเปิดตามมารยาทสัก100-200ก็ได้ครับมันก็มีราคาเรทราคาหลายเรทนะครับมี หลัก70-80อะไรก็มีนะครับ ก็คือ มันก็เป็นแค่ เรื่องของ เวลานะครับ supply demand ก็คือกระบวนการผลิตเนี่ย มันไม่เพียงพอต่อการบริโภคนะครับมันก็เหมือนกับ สินค้าที่มันขายดีนะครับร้านอาหารเนี่ยนะครับสุกี้ตี๋น้อย MK เนี่ยนะครับที่ว่ามันต้องต่อคิวนะครับก็คือมันก็ต้องไล่ไปนะครับ เพราะว่าเขาทำการตลาดแบบก้าวกระโดดเนี่ยนะครับไม่ได้เหลียวมาดูเลยว่า กระบวนการผลิตเนี่ยนะครับมันได้แค่ไหนนะครับ process แต่ว่า เขาไปเจาะตลาดเนี่ยนะครับมา กะจะแบบ เล่นทุกบ่อเลยนะครับแบบตีอวนทุกบ่อเลยนะครับ กะได้ปลาทั้งหมดนะครับ ผู้เสียหายก็ เยอะนะครับแล้วคราวนี้พอ มันเป็นข่าวเนี้ยถ้าบริษัทปิดตัวลงเนี่ยนะครับแล้ว ไม่ได้ส่งสินค้าเนี่ยคราวนี้ไอ้ลูกค้าที่กำลังจะส่งเนี่ยนะครับคราวนี้มันก็กลายเป็นผู้เสียหายนะล่าสุดรู้สึกจะประมาณ 2,000 กว่าคนหรืออะไรเนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ The Icon ผมคิดว่าเขา คงไม่ได้ตั้งใจที่จะ มาบิดอะนะครับก็คือเนี่ยเขาขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะเขาจะมาบิด แค่ไม่เอาของไปให้อย่างเดียวเหรอนะฮะ ส่วนไอ้เรื่อง hardware wallet เนี่ยนะครับหรือว่าไอ้กระเป๋าเงินดิจิตอลอะไรของเขาเนี่ยนะครับ ก็คือ ในรายการ โหนกระแสนะครับก็ได้มีการเชิญ คนที่ตามสืบคดีนี้พวกสายไหมต้องรอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ตามสืบว่าเนี่ยเฮ้ยช่วงก่อนที่จะมีการถูกจับเนี่ยนะครับ ทาง The Icon เนี่ยนะครับ เอา โยกย้ายเงิน 9,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับ ไปซื้อ Ethereum เนี่ยนะครับไปซื้อเงินดิจิตอลที่ประเทศประเทศหนึ่งนะครับผมสันนิษฐานว่าประเทศนั้นน่ะอาจจะไม่มีการเสียภาษีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยไปทำที่ประเทศนั้นหรือว่าประเทศนั้นมีช่องโหว่ช่องว่างทางกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ ก็เลยไปทำที่ประเทศนั้นนะครับ ย้ายไปนะครับแล้วคราวนี้ตำรวจก็กำลังตามอายัดเงินก้อนนี้อยู่นะครับแล้วคราวนี้ในรายการเขาก็ได้มีการพูดถึงได้มีการเชิญ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพวกหุ้นพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็แนะนำมาว่า มันจะมี hardware wallet เนี่ยนะครับ ลักษณะคล้ายแฟลชไดรฟ์เลยนะครับ แต่มันเก็บ ข้อมูล เงินของเรานะครับสมมุติว่าเรามีอยู่20ล้านเนี่ยนะครับ เราเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ตัวนี้ เรา สามารถ เอาให้ใครก็ได้นะครับแต่มันก็ต้องมีรหัสด้วยหรือถ้าเราทำมันหายเนี่ยนะครับเรามีแค่รหัสอย่างเดียวเราไปซื้อเครื่องใหม่แล้วเราป้อนรหัสเข้าไปนะครับ เราก็จะได้เงินจำนวนนั้นนะครับ ก็คือเขาตอนนี้กระแสสังคมกำลังกังวลว่าถ้าเกิดบอสพอบอกตำรวจว่า ไอ้เงินที่จะอายัดอะที่มันอยู่ในไอ้ เงินดิจิตอลเนี่ยนะครับกระเป๋าเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับนอกจากไอ้ 9,000 ล้านแล้วเนี่ยนะครับ มันมีมากกว่า 9,000 ล้านนะครับ แล้วบอสพอเก็บไว้ในเนี้ย แล้วบอกตำรวจว่าจำรหัสไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ เท่ากับว่าเงินมันจะไปไหมนะครับ ตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาประสานงานกับไอ้ บริษัทเจ้าของเครื่องได้แค่ไหนนะครับ ว่าเขาสามารถยืดหยุ่นไอ้ สามารถกู้คืนได้หรือเปล่านะครับแล้วเอามันออกมาได้ไหมนะครับจากไอ้ ข้อมูลของเขาแล้วเนี่ยนะครับ ทั้งที่มันเป็น คดี นะครับขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยนะครับเขาจะให้ความร่วมมือเราไหมนะครับถ้าทำเขาไม่ให้ความร่วมมือหรือทำไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็ เงินตรงนั้นนะครับ เราคงไม่ได้คืนนะครับ เขาอาจจะ ไปหาวิธีใช้ทางใดทางหนึ่งนะครับถ้าสมมติเขายังจำรหัสได้นะ แต่ตรงนี้ เราจะทราบคำตอบนะครับว่า ตกลงแล้วเนี่ยนะครับมันมีเงินหรือไม่มีถ้ามีมันก็อยู่ที่ตัวเขาแล้วว่าเขาจะยอมคายออกมาหรือเปล่านะครับไอ้อ้อยที่มันเข้าไปในปากนั้นเนี่ยนะครับคือเรามีวิธี ที่จะ รู้จำนวนเงินนะครับโดยการ ดู รายรับของเขานะครับ หรือว่าดูยอด ก็คือ ยอดที่โอนเข้าบัญชีนะครับ ช่องทาง ที่ลูกค้าจะโอนให้เขาเนี่ยนะครับตรงนี้เงินสดอ่ะเราอาจจะมันอาจจะยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้พวกนี้มันก็ยังพอได้นะมันก็ยังพอส่วนใหญ่สมัยนี้ก็คงจะใช้พวกทางดิจิตอลเนี่ยนะครับหรือเขาอาจจะโยกเงินไปมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องใช้ธนาคารนะฮะ เราก็ต้องดูนะครับแล้วก็ เอามาหักลบกับจำนวนทรัพย์สินค่าใช้จ่ายที่เขา ใช้ไปเนี่ยแต่ละวันนะครับ พยายามเอาเป็นข้อมูลที่ มันจริงๆเนี่ยนะครับหรือจะคร่าวๆคำนวณเอาหรืออะไรเนี่ยนะครับ พอเราได้ รายรับจริงๆของเขาแล้วเนี่ยเอามาหักลบกับทรัพย์สินที่เขาใช้จ่ายไปเนี่ยนะครับ มันเหลือมากกว่า 9,000 ล้านหรือเปล่านะครับถ้าเหลือมาก 9,000 ล้านแสดงว่า ถ้ามันอาจจะอยู่ในกระเป๋าเงินดิจิตอลนี้ก็ได้หรืออาจจะถูกฝังถูกไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้ หรือถ้าเกิดเราหักลบไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็เหลือแค่ 9,000 ล้านเนี่ยนะครับก็คือมันก็ไม่มีเงินอื่นแล้วนะครับ เข้าใจใช่ไหมฮะก็คือเขาก่อนที่โดนจับเนี่ยนะครับเขารู้แล้วจะโดนอายัดทรัพย์สินเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องเอาเงินเนี้ยไปก่อนนะครับไอ้เงินก้อนสำคัญของเขาเนี่ยนะครับ เขาก็ฝากใครไปคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ว่ามันก็ตามอายัดได้แหละนะครับ สำหรับเรื่องราวของ The iCon ก็ประมาณนี้นะครับก็ได้เข้าใจกันนะครับเพราะจริงๆมันก็ ทาง The iCon ผมมองแล้วก็ไม่น่าจะ มาบิดตอนนี้นะครับเข้าใจใช่ไหม ก็คือเขาแต่ก่อนเขาก็ส่งสินค้าลูกค้ามาเนี่ยครับก็ไม่มีการฟ้องร้องใช่ไหมแต่ช่วงนี้ก็คือลูกค้าเขาเยอะไงนะครับ ก็ผลิตให้ไม่ทันนะครับแล้วส่งไปแล้วเขาก็ไม่ได้สื่อสารเนี่ยไม่ได้บอกให้ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยนะครับ เขาอาจจะสำราญอะไรอยู่มั้งเขาช่างมันอะไรอย่างเงี้ยกินเหล้าเมายาของเขาผมก็ไม่รู้อะนะฮะแต่คือเขาเหมือนเขาไม่ได้มาสนใจปัญหาตรงเนี้ย ที่แบบโอ้โหหน้าเสือจริงๆเนี่ยนะครับหน้างานจริงๆเนี่ย ลูกค้าแม่งโทรมาด่าโทรมาตามสินค้าเนี่ยก็เลยปล่อยไปเนี่ยนะครับไม่ได้สื่อสารกันนะครับเฮ้ยเนี่ยเขาบอกเขาเนี่ยเฮ้ยวันไหนวันไหนพี่ตอนนี้โหมันไม่ทันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เขาคงจะไม่ฟ้องนะครับ แล้วก็ เหมือนหรือว่าตำรวจทำ อะไรรวดเร็วไปแล้วป่ะพอเฮ้ยเนี่ยมีคนฟ้องปุ๊บ ไปจับปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ยไปขอหมายศาลจับเนี่ยมันมีผู้เสียหายมันไม่ได้ส่งมาจริงๆเนี่ยนะฮะหลายรายมันดูเหมือนโอ้โหไอ้ 2,000 รายที่เขาไม่ได้ส่งเนี่ยนะครับ มันดูเหมือนเป็นจำนวนเงินมหาศาลเนี่ยนะฮะแต่จริงๆเขามีเงิน มหาศาลอยู่แล้วนะผมดูแล้ว แค่เขาทำสินค้ามาส่งมันก็จบนะครับมันก็จะเอาแต่ว่าจะขายได้ไม่ได้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้มันจะ happy ending นะครับก็คือจบแบบ มีความสุขทุกคน มีความสุขนะครับถ้าเกิดว่าบริษัท The Icon เนี่ย ยอมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดนะครับคือยอมคืนเงิน ผู้เสียหายนะครับไอ้ 9,000 ล้านเนี่ยนะครับเอาไปเก็งกำไรทองคำนะครับ ลองขึ้นสักบาทเนี่ยนะครับคุณจะได้ เท่าตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยมันก็ได้อีก 9,000 ล้านเนี่ยนะครับคุณก็คืนไปนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดคุณ หลบเลี่ยงภาษีเนี่ยนะครับคุณก็ต้องไป แก้ไขไปชำระตรงนี้นะครับ ให้มันถูกต้อง ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็บ๊ายบายเจน